สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกับอ้ายแสนคือเก่า มื้อนี้พามาหาสับหน่อไม้พี่น้องนะครับ ค้อนกะต่ากับเสียมหาหน่อไม้พี่น้อง มาสับหน่อไม้ไปแกงไปเผาไว้ถ้าซุปเนาะ ได้กะต่า <laughs> ได้กะต่ากับอันเสียมนี่ล่ะพี่น้อง มาหาเบิ่งหน่อไม้ หาสับหน่อไม้ไปต้มไปแกงไปเผาไว้ถ้าซุป มีหน่อบ่ กะตามมาเบิ่งนำกันพี่น้อง <laughs> โอ้ กอไผ่ก็ได้ มีหน่อให้บ่ซั่นเด้ มันเป็น โอ้ วางกะต่ากันพี่น้อง เจอไป เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง มีอยู่ เนี่ย มันกะเจ้าใหญ่ โอ้ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ สองหน่อบักใหญ่เลยบาดเนี่ย โอ้ตาย เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง โอ้ย มดก็คือหลายแท้เนาะบาดเนี่ย พ้อหน่อไม้แล้ว หน่อไม้ไผ่บง ไผ่บ้านบ่ ไผ่บง เคลียร์กันพี่น้อง โอ้ย เบิ่งบาดนี่ มดแดงก็หลายบาดนี่ อู้ มดแดง มดแดง สับก่อนพี่น้อง สับก่อน โอ้ย มดก็หลายพอมด ใส่ถุงขาสั้นบาดนี่พี่น้อง โอ้ โอ้ มด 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 หน่อไม้ไผ่บง บ้านเฮาเนาะนี่ เป็นหน่อบักใหญ่พี่น้อง โอ้ย ตาย สับจั่งใดล่ะ สับตัวเป็นพี่น้อง โอ้ งัดทางงัดคือเพิ่นว่าตัวเนี่ย ไปหาหน่อไม้ งัดทางงัด เนี่ย งัดทางงัดอีหลีตัว ได้แล้วพี่น้อง งัดทางงัด คันบ่งัดทางงัดก็บ่ขึ้น เอาเนี่ย ใส่กะต่า หน่อนี่บักใหญ่บาด โอ้ ตาย หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง จั่งใดล่ะไป ตัดไปไหนเนาะบาดเนาะ โอ้ หน่อใหญ่พี่น้อง หน่อใหญ่ งัดยากแท้หน่อนี่ โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง หน่อนี่ จัมโบ้เลย โอ้ เอากะต่าน้อยโพดตัวนี้ วันสิบ่มีหลาย มดแดงก็หลาย โอ้ เพีย สองหน่อพี่น้อง เจออีกแล้วเพีย โอ้ย สองหน่อบักใหญ่เลยเพีย นี่ โอ้ย หน่อไม้ โอ้ย ตาย <laughs> โอ้ย หันกล้องกันพี่น้อง สับหน่อไม้จั่งซี้ละ มาผู้เดียวพี่น้อง มาผู้เดียว หน่อบักใหญ่เลย หน่อนี่หน่อน้อยบ่เอาดอกเนาะ หน่อนางมัน กัดแก้วกัดข้างใส่ตัวอีตัว หน่อบักใหญ่เลยบัดนี้ ได้แล้วพี่น้อง เอา มดก็หลาย น้อยๆ เอาไว้กันเนาะ เอาตัวน้อยใหญ่กัน นี่น่ะ เปีย จัมโบ้เลย มดก็หลายพอมด โอ้ ตาย โอ้ย มด มด มดกัด เจออีกแล้วพี่น้อง เนี่ย อีกหน่อหนึ่ง โอ้ เหี่ยแตกเหี่ยแตนไป อยู่ใน เนี่ย อีกหนึ่งหน่อแล้ว เทิงมด ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ มดกัด มดกัดเนาะ อยู่ในโพดเนาะ อู้ หน่อหนึ่งอยู่ในพี่น้อง บ่เห็นดอกมันอยู่ใน มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย แสนงามมาคนเดียว เบิ่งพี่น้อง มีแต่หน่อบักเอฟเลยเพิ่นล่ะ โอ้ย เพีย เอากระต่าน้อยมาโพด อยู่ในพุ้นน่ะ เห็นเจียวในเจียวได้ หน่อบักใหญ่เลยพี่น้อง <coughs> โอ้ อยู่ใน เดี๋ยวเห็นบ่ เพิ่น งัดทางงัด โอ้ย เสียบ เสียบเทิงโพด หมากะเห่า หมากะตื่นพี่น้อง มดกะหลาย โอ้ย งัดทางงัด อีตัวเดียว อยู่ใน โอ้ย กัดแข้วกัดคางใส่อีหลีตัวนี้ โอ้ย อยู่ในโพด เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งหน่อนี่พี่น้อง หน่อบักงามเลย โอ้ย อยู่ใน สับไปแล้ว เอาออกได้บ่น้อบัดนี้ ลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ มดแดง โอ้ย หน่อบักใหญ่เอียบเลยเพ่ ขาอวบ บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย หาต่อไป พุ้นน่ะ เจออีกแล้ว พี่ โอ้ย พี่ หน่อไม้ไผ่บงบ้านเฮาพี่น้อง พี่ หน่อบักใหญ่เลย มันหกเนาะ หน่อไม้อันนี้ สิสับจั่งใดเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไม้สัก มดกะหลาย โอ้ย โอ้ย เพีย โอ้ย เพีย บักใหญ่เลย พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่อบักใหญ่ รวบรวมไปกัน ไปต่อ ไปต่อ พี่ หน่อนี่หน่ออวบ หน่อขาว หน่อใหญ่บาดนี่แม่ง พี่น้องเอ้ย เบิ่ง พุ้นน่ะ เอาหน่อนี่ก็สิพอเลยล่ะ พุ้นน่ะ งามคักบ่พี่น้อง เอ้ย หน่อนี่แหม มาคักแท้นี่แหม คัก คักแน่แท้ งัดทางงัดอีตัวเด่นสิออก คันไข้กับท้องกันบัด สับกันพี่น้องบัด อุ้ย สุดยอด เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย หน่อนี่แหม สุดยอดเลย โอ้ มาเบิ่งผลงานบัดนี้พี่น้อง โอ้ย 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 ฮ้อนหลาย เบิ่งผลงานพอกินแล้วล่ะ พุ้นน่ะ มาเบิ่งหน่อไม้เฮา พุ้นน่ะ มีแต่หน่อบักใหญ่ ผลงาน เมื่อยหลาย มึงเสียงเซาโลด พุ้นน่ะพี่น้อง บักใหญ่เลย กะต่าน้อยมาโพดพี้ โอ้ย มีแต่บักใหญ่เลยพี้ กะต่าเอากะต่าน้อยโพด <laughs> มึงนะ เอา คลิปนี้หาหน่อไม้พี่น้อง มาหาหน่อไม้ไปกินแลงนะครับเนาะ เอาไปแกงไปซุปละ เฮ็ดได้หลายแนวหลายเมนู อาหารอีสานบ้านเฮานะครับ หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านเฮาซี้แหละครับ เอาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ครับ คลิปนี้ก็อ้ายแสนกะลาพี่และน้องไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ